ผมยืนยันอย่างนี้ก่อนนะครับ ก็คือว่าจากการดูตามหน้าข่าว และจากการที่ดูข้อเท็จจริงเบื้องต้นเนี่ยผมพบว่าเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมจริงๆนะครับ ไม่เหมาะสมจริงๆ ทั้งแต่เนื่องจากคุณอมรัตน์ไม่ได้เป็นสสนะครับ กระบวนการในการที่จะร้องเรียนด้านวินัยของคุณอมรัตน์จึงไม่มีในส่วนของสภา แต่ในส่วนของพรรคการเมืองกับในส่วนของการพิจารณาของทีมทำงานของรองประธานสภาเราจะแยกกันนะครับ ผมเชื่อว่าพรรคก้าวไกลก็จะมีกระบวนการแน่ๆในเรื่องของจริยธรรมนะครับ ส่วนในส่วนของรองประธานนะครับ สิ่งที่เราต้องมีก่อนก็คือว่าเราต้องพูดคุยกับคุณอมรัตน์ก่อนนะครับ ซึ่งการคุยโทรศัพท์ไม่พอ จะต้องคุยซึ่งหน้าประชุมกันให้เรียบร้อยนะครับ ว่าข้อเท็จจริงในเรื่องนี้เป็นอย่างไร เรายืนยันนะครับว่าเป็นการแสดงออกที่ไม่เหมาะสม แต่เราจำเป็นที่ต้องทราบข้อเท็จจริงอื่นๆ จากทั้งผู้ร้องเรียน และจากที่ผู้ถูกกล่าวหาด้วยนะครับ และเมื่อพบว่ามีความกระทำผิดจริงนะครับ ผมพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงตำแหน่งของคุณอมรัตน์ออกจากตำแหน่งที่ปรึกษารองประธานสภาครับ เรื่องนี้ยังมีเวลานะครับ เราอีกประมาณอาทิตย์กว่าๆเนี่ย ผมคิดว่าความสำคัญที่สุดไม่ได้อยู่ที่ว่าตำแหน่งไหนนะครับ เพราะว่าตอนนี้สำคัญที่สุดคือพรรคก้าวไกลจะมีกรรมการบริหารชุดใหม่เป็นใคร และหัวหน้าพรรคเป็นใคร เรื่องนั้นสำคัญที่สุด และจากนั้นให้เวลากรรมการบริหารนะครับ ถ้าเราได้วันที่ ยี่สิบสาม ผมคิดว่ากว่ากรรมการบริหารจะพิจารณาเรื่องต่างๆ ซึ่งคงจะไม่ได้มีแต่เรื่องของผมนะครับ ไม่ได้มีแต่เรื่องของสภา แต่มีสารพัดเรื่องเองของพรรคก้าวไกลนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างอะไรอย่างไรบ้าง มีอเจนดาอย่างไรบ้างที่ต่างกับยุคการนำของคุณพิธาและกรรมการบริหารชุดเก่า ผมคิดว่าเราก็มีเวลาอีกสัก สองสามวันในการหารือกันครับ แล้วก็ผมคิดว่าพรรคก้าวไกลก็คงจะตัดสินใจอย่างดีที่สุดตามคำมั่นสัญญาที่ให้กับประชาชนและผลประโยชน์ของประเทศชาตินะครับ ซึ่งผมเองก็จะรอวันที่เราได้หารือกันในช่วงนั้นนะครับ